Hell yeah. They've been trying to stop the way, but the way don't stop.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอเป็นหนังทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์หนังเรื่องนี้ครับ Blue Beetle ครับผม คือบอกแบบนี้ก่อนแล้วกันนะว่าหนังเรื่องนี้นะ มีแบบกูรูหรือว่าแฟนๆหนังเนี่ย โอ้โห แบบเดากันแล้วว่าตั้งแต่ก่อนฉายว่าน่าจะเจ๊งแน่เลย ด้วยความที่เขาไม่อยากจะสนใจแล้วอ่ะ เขาสนใจหนังต่อไปที่เจมส์กันแบบว่าวางจักรวาลไปแล้วนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่า Blue Beetle เนี่ยจะไปอยู่ในจักรวาลเจมส์กันหรือว่าจะโดนทิ้งอะไรยังไงแม่งก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไป ออกตัวก่อนนะ ก่อนดูผมแม่งไม่รู้จักเลยนะ Blue Beetle ฮีโร่ตัวนี้นะครับ งบประมาณสร้างนี่ต้องบอกว่าสูงพอสมควรนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อืม ไม่ธรรมดานะ อ่า มา ทีนี้มารีวิวครับ ภาพรวมของผมนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับ เห็นต่างได้ไม่ว่ากัน ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงมาระบายนะครับ อ่าสำหรับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างเอนไปในทาง อืม ไม่ชอบครับ <laughs> คือแปลกเหมือนกันนะ ถ้าให้เทียบกับหนัง ดี ซี ด้วยกันหลายๆเรื่องเนี่ยที่มีคนไม่ค่อยชอบด่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเรื่องนี้นะ หนักกว่าเยอะ เอาเทียบง่ายๆอ่ะ หลังๆอ่ะ อย่าง Black Adam อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีความรู้สึกสนุกกว่าเรื่องนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันแล้วแต่คนนะ ส่วนตัวนะ อันนี้ก็บอกว่าส่วนตัวจริงๆครับผมทำไมถึงผมไม่สนุก วิเคราะห์เป็นอย่างๆให้ฟังแล้วกันนะ สิ่งที่ผมไม่ชอบในเรื่องนะครับ อืม Blue Beetle เนี่ยมีกลิ่นอายโทนหนังเนี่ยค่อนข้างออกไปในทางขายเด็กหน่อย เรื่องราวไม่มีความซับซ้อน เดินเรื่องเป็นเส้นตรง แล้วก็เนื้อหาเนี่ยค่อนข้างสู่สำเร็จ คือถ้าแบบย้อนไปเอาอีกแล้ว เหมือนพูดแบบเดจาวูยังไงก็ไม่รู้ ถ้าเป็นหนังแบบแนวเนี้ย อย่างเช่นมอร์เบียสพวกอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า Blue Beetle น่ะจะอารมณ์นั้นน่ะเป็นฮีโร่ที่แบบว่ามีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างเชยเหมือนกันนะ ถ้ามาเทียบกับหนังฮีโร่สมัยนี้ มันมาเล่าเรื่องใหม่แล้วก็ค่อนข้างดูแบบทรงเดิมๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นฮีโร่ที่เกิดใหม่ ผมว่าถ้าไม่ใช่แบบพิเศษจริงๆอ่ะ มันจะออกมาในทางที่แบบว่าดูแล้วจำเจแล้วก็ซ้ำซาก ซึ่ง Blue Beetle เนี่ยให้อารมณ์นั้นเลย แม้ว่าหน้าตารูปลักษณ์เวลาเขาแปลงกายอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูเท่ มันจะดูแบบเฮ้ย ใช้พลังอย่างงู้นอย่างนี้ดูแบบค่อนข้างแบบจ้าบไม่น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทรงเรื่องเนี่ยพล็อตอะไรต่างๆเนี่ยโอเคคล้ายหนังฮีโร่สมัยก่อนเลย เวลาเปิดเรื่องมามันจะเป็นอย่างเงี้ย มันต้องพิเศษจริงๆว่ะในยุคนี้นะ ถ้าจะเกริ่นเรื่องเปิดตัวมาสำหรับหนังเรื่องแรกอ่ะ เออนะ ผมว่านะฮะ มิติของตัวละครมิติของเรื่องเนี่ย โครงเรื่องต่างๆมันเล่นง่ายไปหน่อย ผมได้รู้รู้สึกว่ารู้สึกน่าเบื่อ ไม่น่าติดตามเลย ดูไปตลอดทั้งเรื่องแล้วหนังนานด้วยสองชั่วโมง คือนั่งไปก็ถามว่าดูเพลินๆได้ไหมมันดูได้นะ มันเพลินๆแต่แบบ เพลินๆออกไปในทางแบบเฉยๆมันน่าจะได้ดีกว่านี้คือไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวังนะเรื่องนี้ เพราะว่าทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ดูจากตัวอย่างแล้วดูน่าจะเป็นทรงแบบ หนังอารมณ์แบบที่เกรดไม่ค่อยสูงมากแต่ทุนแม่งสูงเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นนะถ้าใครถอดสมองเข้าไปดูก็อาจจะบันเทิงแต่ถ้าใครคิดเยอะหน่อยดูหนังฮีโร่เยอะหน่อยก็อาจจะรู้สึกเฉยมากอะเรื่องนี้แล้วทรงของตัวละครเนี่ยไอไฮเม่เรเยสเวลาแปลงเป็น Blue Beetle เนี่ยพอดูจริงๆเนี่ยอารมณ์มันค่อนข้างคล้ายกับเดดพูลนะผสมกับไอรอนแมนเหมือนแบบตัวละครเนี้ยเราเคยเห็นมาแล้วแค่มันแบบมีธีมที่แบบว่าเป็นสีน้ำเงินดำอย่างเงี้ยอาจจะมีสีม่วงผสมบ้างไฟฟ้าอะไรบางช็อตอะไรอย่างงี้เนาะเออมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรแปลกใหม่ แล้วก็ฉากแอคชั่นก็ไปไม่สุดด้วยนะเรื่องนี้ ดี ซี ปกติแล้ว Warner เนี่ย ดี ซี เนี่ยค่อนข้างจะจัดเต็มนะ เอาเทียบง่ายๆอ่ะอย่าง Black Adam เนี่ยโอ้โหหลายๆคนด่าผมว่าแอคชั่นดีกว่าเยอะแล้วนักแสดงเนี่ยก็ดึงดูดกว่าเยอะอัดกันนัวเนียอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นหนังฮีโร่ที่อย่างว่าแหละมันเป็นเปิดภาคแรกมันก็อาจจะกักๆหน่อยเริ่มแรกเดินทีได้ยินแว่วๆเหมือนมีน้องๆพูดอยู่ว่าเรื่องนี้มันจะทำเป็นหนังสตรีมมิ่งนะไม่ใช่ในหนังโรงภาพยนตร์แต่ปรากฏว่าพอทดลองฉายแล้วดันแบบกระแสตอบรับดีก็เลยพัฒนามาทำแบบโรงโรงภาพยนตร์ใช่ป่ะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใช่ก็ยืนยันด้วยแล้วกันตอนดูอ่ะ ให้อารมณ์เหมือนหนังแบบลง stream มากเลยอ่ะจนถึงกลางเรื่องเนี่ยนักแสดงเนี่ยก็เลยจะดูแบบไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาด้วยความที่นะแต่ถามว่านักแสดงเขาเล่นดีไหมโซโลมารีฮอนยาอะไรอย่างเงี้ยที่แสดงเป็นไฮเม่เรเยสพระเอกเนี่ยก็ดูดีมีเสน่ห์ดีเป็นเด็กที่แบบว่าโวกเวกโวยวายตะโกนนู่นตะโกนนี่แปลงร่างทีนี่ร่างไหม้นี่ร้องแบบฉากแรกโคตรชอบเลยว้า แบบทรมานมากดูทรงจะทรมานมากเลยนะการแปลงร่างรอบแรกนะฮะนางเอกบรูน่ามาเกซีนเจนนี่คอร์ดนี่ก็สวยใช้ได้นะครับ แต่ผมว่าตัวร้ายไม่มีมิติเลยค่อนข้างทื่อไปหน่อยนะครับเหมือนแบบหนังฮีโร่สมัยก่อนเลยแม่งทื่อจัดผมก็ไม่ได้ดูกระแสเหมือนกันนะว่าตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยคนชอบกันไหมแต่ผมขอฉีกหน่อยแล้วกันนะครับถ้าให้ผมมองว่ามีเรื่องไหนที่ผมชอบมั่งนะครับก็คงจะเป็นเรื่องธีมนี่แหละ ที่เล่นธีมแบบพ่อหนุ่มละตินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าผมว่ามันได้อารมณ์เหมือนไม่เหมือนใครเดียฮีโร่ตัวเนี้ย แล้วก็ครอบครัวเขาเนี่ยออกไปในทางละตินทั้งครอบครัวมันดูแบบมีความวุ่นวายยุ่งเหยิงแล้วก็ comedy ในแบบฉบับของสไตล์ที่แตกต่างจากฮีโร่อื่นถ้านึกไม่ออกก็นึกคล้ายๆไอ้มิสมาเวลอ่ะอ่าที่ออกมาในทางแบบอินเดียอินเดียหน่อยอ่ะอ่าแต่อันนี้มันจะมาทางแบบละตินอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะแปลกมาทางนี้แล้วก็วัฒนธรรมอะไรเงี้ยก็เสนอได้ดีเนาะวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมีเพลง sound ประกอบอันนี้เจ๋งนะผมชอบอันนี้ซื้ออยู่แนวพูดกันแบบติดตลกตลอดนะครอบครัวนี้ครอบครัวของพระเอกเนี่ยมันก็เลยทำให้ smooth อารมณ์ของหนังเนี่ยเป็น smooth แบบโทนตลกตลอดบางอันก็แปลกบ้างบางอันก็ใส่โบ๊ะบะมาอย่างเช่นคุณยายอย่างเงี้ยมีวิชาการต่อสู้เป็นเหมือนนักรบมาก่อนมาจับปงจับปืนอะไรเงี้ยผมไม่ขำเลยว่ามันยังไงไม่รู้ไออาร์นี่ก็อัจฉริยะเก่งทุกเรื่องทำอะไรเก่งทุกเรื่องทำได้หมดเลยอัจฉริยะแบบนี้เป็นกูไม่อยู่แล้วครอบครัวนี้หาลู่ทางทำเงินดีกว่าที่แกไปบังคับยานหรือไป ใช้มอนิตงมอนิเตอร์ใช้คอมอะไรเก่งชิบหายนะอ่าพระเอกก็สรุปนะส่วนตัวนะสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างรู้สึกเฉยๆเลยแล้วก็ออกไปในทางไม่ชอบเลยนะสำหรับ Blue Beetle ถ้าเรื่องนี้ สมมุตินะถ้าเจมส์กันเขาอย่างที่เขาวางแผนไว้จักรวาล ดี ซี ใช่ไหมคือจักรวาลใหม่อ่ะแม่งไม่มี Blue Beetle เนี่ยกูจะคิดเลยว่าเฮ้ยแล้วมึงสร้างทำไมวะอะไรเงี้ยถ้าผมสปอยเลยแล้วกันเนี่ยในหนังของ Blue Beetle มันมีซูเปอร์แมนมีแบทแมนมีแฟลชแล้วนะมีการพูดถึงอยู่นะครับก็เหมือนเป็นจักรวาลเก่าอยู่เลยอันเนี้ยคงจะตัดออกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า The Flash ก็น่าจะเหมือนเป็นการรีจักรวาล ดี ซี ไปแล้วนะครับไฮเมเรเยสจะไปโผล่หรือเปล่าอะไรยังไงเดี๋ยวคงติดตามกันต่อไปคะแนนที่ผมจะให้ อันนี้ส่วนตัวจริงๆนะผมไม่เคยให้ ดี ซี คะแนนต่ำแบบนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่ทำช่องมา อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยบ่มเพาะการดูหนังฮีโร่มาเยอะและผมว่า ดี ซี มาตรฐานเนี่ยแม้ว่าการเล่าเรื่องอาจจะไม่ดีแต่แอคชั่นน่ะมันดีเรื่องนี้เล่าเรื่องก็ไม่ดีแอคชั่นก็ครึ่งๆกลางๆกักๆไงก็ไม่รู้ผมก็เลยให้ไปที่สี่เต็มสิบครับอยู่ในเกณฑ์ไม่ชอบครับเพื่อนๆให้กี่คะแนนลองคอมเมนต์เข้ามานะฮะอาจจะฉีกหน่อยส่วนมีอะไรพูดเสริมเพิ่มเติมประเด็นที่น่าสนใจอยากสปอยนะครับอืมพูดถึงพลังของ Blue Beetle แล้วกันนะฮะสคารับเนี่ยหลังจากใช้พระเอกเป็น host เนี่ยอุ้ย พลังค่อนข้างเวอร์อยู่เหมือนกันนะเก่งเลยนะถือว่าเก่งเลยนะถือว่าแบบถ้านับในจักรวาล ดี ซี เนี่ยเป็นตัวหลักได้เลยนะครับเพราะว่าพลังค่อนข้างดีมากนะพระเอกเนี่ยมีแบบว่าเสียงผู้หญิงคล้ายๆแบบ เอ ไอ อ่ะนะถ้าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านเป็นแบบอัจฉริยะฝังอยู่ในร่างกายสามารถแนะนำให้พระเอกทำนู่นทำนี่คล้ายๆไอรอนแมนที่ใส่ชุดเกราะแล้วมีจาวิทแนะนำอะไรเงี้ยแล้วพระเอกเนี่ยสามารถสร้าง สิ่งของหรือว่าสร้างพวกอาวุธเนี่ยจากจินตนาการของเขาได้เลยไม่ว่าจะเป็นมีดดาบเครื่องยิงลำแสงโล่หรืออะไรเงี้ยสร้างได้แบบตามความต้องการเลยนะครับมันเป็นอาวุธที่มาจากนอกโลกครับมาจากเอเลี่ยนไม่รู้เหมือนกันว่าเผ่าไหนทำร่วงมาในโลกมันจะมีฉากหนึ่งเนาะการเดินทางของไอ้สคารับเต่าทองเนี่ยแหมกว่าจะมาถึงโลกนี่กระแทกดาวนู้นดาวนี้แตกดาวแตกก็มีเหมือนกันใครไม่รู้ส่งมานะฮะก็ต้องลุ้นนะว่าหนังจะเจ๊งหรือเปล่าหรือว่าจะได้รายได้ดีส่วนตัวร้ายคอนราดใช่ไหมคาราแพกอะไรอะ เอออันเนี้ยโหค่อนข้างคนน่าผิดหวังเลยอุตส่าห์ได้พลังของไอ้สคารับมา นึกว่าจะสู้กับ Blue Beetle ได้สูสีสู้กันแป๊บเดียวจบเลยเหมือนงบหมดยังไงก็ไม่รู้แล้วตอนหลังเนี่ยระเบิดตัวเองตายไปกับไอ้เจ๊วิกตอเรียคอร์ดด้วยตัวร้ายที่วางแผนจะยึดพลังสคารับมาพัฒนาอาวุธกองทัพ <laughs> อะไรวะตอนแรกก็คิดในใจเฮ้ยรอดชีวิตเว้ย Blue Beetle มีการไม่ฆ่าด้วยนะใช่ไหมงั้นก็จะมีเหมือนประมาณว่าไอ้คนที่มีพลังเนี้ยมีสองคนในเรื่องแต่ปรากฏว่าเหมือนรู้สึกผิดแล้วก็ฆ่าตัวเองซะอย่างนั้นโอ้โหแม่ง อะไรวะเนี่ยอีหยังเลยกูที่เศร้านะในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นฉากพ่อตายของพระเอกนะ มีคนตายด้วยเว้ยพ่อตายนึกว่าจะไม่ตายเนี่ยแต่ตายนะครับส่วนพูดถึงฉากที่ชอบที่สุดในเรื่องนี้ผมชอบฉากไหนรู้ไหมผมชอบฉากที่อากับตัวละครเนี่ยหลายๆคนเนี่ยขับยานแมลงไปบุกฐานทัพของตัวโกงนั่นแหละ เออแล้วแบบปีนไต่ขึ้นไปอ่ะไอ้ฉากนี้เท่ที่สุดแล้วมั้งสำหรับผมนะเพื่อนๆชอบฉากไหนมากที่สุดผมชอบฉากนี้อ่ะกับฉากที่เห็นในตัวอย่างอ่ะที่ Blue Beetle แกใช้ดาบใหญ่อ่ะเออเนี่ยเท่ออกมาในตัวอย่างแล้วยิ่งใครถ้าดูตัวอย่างเยอะๆมึงเอ้ยหมดเซอร์ไพรส์บอกเลย <laughs> ผมนี่ดูตัวอย่างเดียวยังรู้สึกว่าโอ้โหฉากแอคชั่นฉากอื่นๆทำไมมันเฉยๆจังวะส่วนในเรื่องอนาคตของหนังเรื่องนี้ถ้าให้เดานะจริงๆแล้วเนี่ยดูจากการวางปมเหมือนจะมีภาคต่อนะตอนท้ายเนี่ยพระเอกหลังจากบ้านโอ้โหแล้วก็รถอาเนี่ยพังหมดนางเอกรวยไงเขาสัญญาว่าจะซ่อมแซมบ้านให้แล้วก็คืนรถอาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็เหมือนจะชอบกับพระเอกได้จูบกันไม่รู้พระเอกจะได้อะไรตรงนี้ไหมจะได้ทำงานกับพระเอกต่อไปไหมมี end credit ด้วยนะ end credit เนี่ยเหมือนจะบอกว่าฐานทัพที่พ่อของนางเอกทำงานอยู่เนี่ยอยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาเว้ยแล้วก็ส่งข้อความเว้ยพูดขึ้นมาประมาณว่าให้รู้ว่าพ่อนางเอกยังไม่ตายแล้วกล้องเนี่ยก็ pan ไปที่ชุด Blue Beetle รุ่นก่อนที่พ่อนางเอกใช้ออกปฏิบัติงานมันหนังมันมาเฉลยว่า Blue Beetle เนี่ยเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วพ่อนางเอกเนี่ยเป็น Blue Beetle เว้ยนั่นแหละคือเหมือนจะอยู่ในชุดหรือเปล่าครับอันเนี้ย <laughs> แล้วเขาไปต้องนานไม่มีตื่นมาตื่นอะไรหลังจากนั้นมันน่ะก็ต้องรอดูนะไม่รู้ว่ารายได้จะปังหรือแป๊กนะครับแล้วมันจะได้อยู่ในจักรวาลของเจมส์กันต่อไปหรือเปล่าก็รอดูต่อไปส่วน end credit ที่สองใครนั่งดูนี่งงกันหมดอะกูว่านะอันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญของ ดี ซี ออกมาบอกกันแหละว่ามันเป็นอะไรนะมันเป็นเหมือนอาพระเอกนั่งดูทีวีหรือมั้งเพราะมีเสียงของอาพระเอกตอนหลังเหมือนจะเป็นตัวฮีโร่หนูอะไรไม่รู้เป็นตัว ซี เอช อ่ะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะมึงจะให้กูดูทำไมเนี่ยกูก็รอตั้งนานนะดูทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีเชื่อมไปจักรวาลของเจมส์กันเลยนะเสียเวลาเปล่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรีวิวเรื่องนี้ก็บ่นตามสไตล์บ้านๆไปนะครับอาจจะไม่ถูกหูไม่ถูกคอแต่ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ให้นะและแชร์ด้วยแล้วช่วงนี้ช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนนะครับกดเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่กดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากอีกช่องนึงด้วยนะฮะที่ผมเอาไว้ไลฟ์สดแล้วก็รีวิวนะพวกซีรีส์สตรีมมิ่งพวกหนังสตรีมมิ่งหรืออนิเมะเนี่ยผมจะรีวิวที่ช่องนี้นะครับชื่อว่าช่องอคติหนังครับเป็นไลฟ์สดตลอดเข้าไปกดติดตามกันหน่อยนะครับฝากช่องใหม่ด้วยนะครับวันหน้าเจอกันใหม่เรื่องใหม่ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย